เห็ดเห็ดเยอะไหมนี่
เห็ดป่าเนี่ยก็จะเยอะอยู่ค่ะ แต่ว่ามันจะเป็นแต่ละลูกนะ ลูกหนึ่งจะเป็นต้นต้นลำดวนนะคะพี่ ต้นลำดวนนี่เป็นป่าทั้งต้นลำดวนเลย
กระเป๋าพี่ใหม่อะไร
แล้วคนก็จะไปเก็บผลลำดวนเนี่ยเอาไปขาย เป็นกระบุงเป็นกระเชอเป็นกระสอบเลยนะ
ต่อมันมาทำ
อืม
ผลลำดวนนะคะ
เราแล้ว
ผลลำดวน
เท้า
ค่ะ
ไม่เคยเห็นนักทีเป็นยังไงไม่รู้
โอ๊ยเท้านี่
มันจะเนี่ยไปอีกปุ๊บแล้วก็เวลาพระที่บวชมาจากกรุงเทพ
เท้านี่ เดี๋ยวว่า เอาหอยไข่แม่ทองดาเห็น
อ่าพระที่เขาบวชมาจากกรุงเทพเนี่ยเขาจะขนเอาไปไว้อีกลูกหนึ่งก็จะขี่ไปข้างหน้าเรานี่แหละค่ะไปอีกไปอีกไกลอยู่ไปอีกหลายกิโล
อยู่บนลำดวนนะ
กระเป๋าอยู่นี่
ใช่ค่ะ แล้วก็มันจะเป็นภูเขานั้นมันจะมันจะมีแต่ต้นลำดวนทั้ง
แล้วเก็บกินได้เหรอ
ลูกเลย ได้
มันมีลูก
ต้นลำดวนมีแต่ดอกออกมาแล้วก็ทีเนี้ยเขาจะเข้าไปเอาผึ้งผึ้งเดือนห้า
อืม
เขาจะเอามาขายเขาขายขวดละห้าร้อยห้าร้อยเขาจะนั่งขายตรงนั้นเลยเขาบิดตรงนั้นเขานั่งขายตรงนั้นเลย
เราเข้าไปดูได้ป่ะตอนนี้
ได้
เออเราแวะเข้าไปดู
แต่ว่าหนูว่าช่วงเดือนเมษาดีกว่าถ้าพี่จะมา เพราะว่าพวกหนูมาทำบุญที่นี่ทุกปี
เอาตอนนี้ไม่มีเหรอ
ไม่มีไม่มีพระไม่มีอะไรจำพรรษาอยู่ในนั้น มันจะต้องเป็นช่วง
อ๋อ ช่วงเมษา
ช่วง ช่วงเดือนเมษาที่จะบวชภาคฤดูร้อน
อืม
เออเขาจะเอาพระที่บวชในโครงการนะนะเอามาอยู่ที่นี่นะ
อืม
แมนเดี๋ยวจะพาเข้าไปดูคนก็จะทำบุญเยอะแยะเต็มไปหมดเลย
Very good
อ่าโอเคจ้าเดินทางจ้า
ได้
กระเป๋าก็จะขาดนะวัวนะขา
อันนี้กินได้นะนี่
อ๋อทายกเนี่ยเดินทางแล้ว
กินได้นะนี่
<laughs> ลุกได้แล้ว
เห็นไหมพี่ลึกจนอ่ะเห็นไหม
ก็จะขายอยู่ตรงนี้มันสำคัญนะ ไปค่ะ
ลึกมาก
พานักท่องเที่ยวมา
ค่ะ
สุดลูกหูลูกตาเลยนะ
แมนสวยงาม
สุดเด่นประเทศไทยแล้วนี่แหละ
สมมติว่าอ่าครอบครัวของพี่มามาที่นี่พี่ก็มาเที่ยวได้อย่างนี้นะพามาอ้าวจะพาไปเที่ยวเขาศาลาปะเผื่อเขาบ่เคยเห็นหนังยังสินะ
อืม อืม
ค่ะ
นี่ต้นหมากความ
นี่เหรอ
บ่คุณกินไม่หมากนี่
พี่แม่มา
อ๋อออกลูกแล้วต้นนั่น
เอาออกลูกแล้ว
อ๋อต้นกระปูบ้านหนูเรียกว่าต้นกระปูส้มใช่ไหมมันจะส้มใช่ไหม
เปรี้ยวๆหวาน
ใช่
ลูกสุกกินได้
ค่ะก็โอ้ยมาเอ้ยกลับบ้านกันเถอะ ลูกมึง
<laughs>
จับมือค่ะ
อันนี้หลวงพ่อทันใจนะคะ ที่เรามาไหว้วันนี้นะคะ สวยงามมาก
ค่ะโอเคจับมือค่ะ กลับบ้านกันเถอะว่ะโอ้
จะเป็นธรรมชาตินะคะ ท่านผู้ชมจะเป็นธรรมชาติให้เราได้สักการะบูชา อันนี้เป็นรอยพระพุทธบาท
สูงเติบเลยมั้ยพ่อ
นะคะ
นะสูงเติบเลยว้ายหัวเติบเลยนะ อยู่ร่มใส่เลย หาสั้นไม่เห็น
ตอนนี้ก็จะมีการแกะสลัก ของนางอัปสรา นางอัปสรสวรรค์ มีการแกะสลักนางอัปสรสวรรค์นะคะ นี่คือการแกะสลักนางอัปสรสวรรค์อยู่บน นี้นะคะ อันนี้ก็อยู่ได้เป็นพันปี ถ้าสามารถแกะแบบนี้ได้ก็อยู่ได้นานมากทีเดียวนะคะ ถือว่าเป็นสิ่งที่ แกะลงกับดินแล้วก็อยู่ได้นานเลย